เรียกได้ว่าอดทนมานานครับ แต่ครั้งนี้ไม่ไหวแล้วครับ เข้ม หัสวีร์ของขึ้นนะครับ หลังจากเจอชาวเน็ตตามด่าสารพัดจนต้องแคปมาประจาน โดยเขียนแคปชั่นว่าอันนี้ขออภัยเนี่ยขออนุญาตอ่านนะ ไอชิบหาย ปล่อยผ่านมาหลายรอบแล้วนะ ซึ่งข้อความที่เข้มเจอชาวเน็ตด่านั้น โอ้โห มีแต่แรงๆนะครับ เช่น บักโง่ บักจา บักปัญญาอ่อน มักบอกเข้าสังคม รวมถึงด่าไปถึงคุณแม่ของเข้มครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยเข้มก็บอกว่าเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตามราคาที่ดินที่ตนอยากได้ แล้วก็ทิ้งท้ายเห็นเป็นคนตลกแต่ต่อยคนเป็นนะ
ในการเข้ามาวิจารณ์นักแสดงดาราหลายๆคนเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆเขาควรที่จะเห็นหรือว่าเรียนรู้กับสังคมปัจจุบันได้แล้วว่ามันไม่ใช่ช่วงที่จะมาวิจารณ์ใครได้แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งพอผมโพสต์ออกไปเนี่ยไม่กี่นาทีผมก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้วแล้วก็เหลือแค่ สถานที่บ้านเขาแล้วก็เรื่องคดี
เราทราบได้ไงคะว่าเขาเป็นใครเราให้ใครเราตามสืบหรือว่ายังไงเอ่ย
มันไม่ยากเลยครับขนาดเขายังมี account เยอะได้ทำไมผมจะไม่มีแฮกเกอร์ครับแต่พอมันก้าวก่ายมีคำหยาบขึ้นมาแล้วก็ลามไปถึงคนในครอบครัวผมขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันไม่ดี มากๆ ผมก็ เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะให้ทนายเขาลองดูให้ว่าโทษสูงสุดของการมามันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่การที่เขามาโจมตีผมหรือว่าเข้ามาตำหนิผมเนี่ยมันก็มาในเรื่องของ ความรวยความจนเขาก็บอกผมจนใช่ผมจนแล้วผมก็จะรวยด้วยคดีนี้ก็ได้คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่อย่างที่พี่ๆเข้าใจผมเป็นคนสนุกสนานและเป็นคนตลกแล้วก็พร้อมที่จะสร้างสีสันให้ตลอดแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกนะครับเพราะเราไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆหรอกมันไม่ดี ใจเขาใจเราครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ